ลืม Tuna Melt จืดๆที่เคยกินไปได้เลย เพราะนี่คือ Sourdough Tuna Melt ขั้นสุดที่จะเปลี่ยนโลกของคุณใน สาม นาที เริ่ม ซอยหอมแดง ต้นหอม แตงกวาดอง โยนลงชาม ตามด้วยทูน่า มายองเนสหรือโยเกิร์ตสำหรับสายคลีน มัสตาร์ด เกลือ พริกไทย บีบมะนาวปิดท้าย คนให้เข้ากัน พักไว้ ขนมปัง Sourdough ทาเนยฉ่ำๆด้านนอก พลิกกลับมา โปะชีสมอสซาเรลล่า เชดดาร์ชีสแบบจุกๆ ตักไส้ทูน่าที่เราทำไว้ใส่เข้าไปพูนๆ โปะชีสซ้ำอีกชั้น ประกบขนมปังให้ด้านทาเนยอยู่ข้างนอก ตั้งกระทะ วางลงไป ฟังเสียงนั้นสิ ชา เสียงแห่งความสุข เพิ่มเนยอีกนิดเพื่อความหอมกรอบขั้นสุด ย่างให้เหลืองทอง ชีสเยิ้มทะลักออกมาทักทาย พลิกกลับด้านให้กรอบเท่ากัน เอาขึ้นมา หั่นโชว์ นี่ไม่ใช่แค่แซนด์วิช แต่มันคือประสบการณ์ อยากได้สูตรด่วนรสเด็ดกระแทกใจแบบนี้อีกไหม กดไลค์แชร์และ subscribe ให้ Food Mov ด่วนเลย